สวัสดีค่ะ เอาบรรยากาศทุ่งนายามเย็นมาฝากกันนะคะ รอบนี้มีโอกาสได้อยู่หลายวัน ใครที่คิดถึงบ้านที่ต่างจังหวัด มาดูคลิปนี้กันค่ะ คลิปนี้ป้าป๋าของเด็กๆไม่ได้มาด้วย แต่ก็ไม่เหงาเลยค่ะ เพราะว่ามีสองสาวมาคอยอยู่เป็นเพื่อน สองสาวเป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องของเรานะคะ นั่นก็น่าจะมีศักดิ์เป็นหลานของเราเหมือนกัน เด็กคนโตจะเรียกเราว่าน้า ส่วนคนเล็กนะคะ จะเรียกเราว่าป้าค่ะ ครอบครัวของเด็กๆนะคะ พาย้ายออกมาอยู่นอกบ้าน ก็คือออกมาอยู่ทุ่งนากันค่ะ เด็กๆย้ายออกมาน่าจะได้ 7-8 ปีแล้วค่ะ เคยถามความเห็นของเด็กๆนะคะ ระหว่างในหมู่บ้านกับทุ่งนาชอบแบบไหนมากกว่ากัน เด็กๆตอบว่าเมื่อก่อนก็ชอบอยู่ในหมู่บ้าน แต่ตอนนี้ชอบอยู่ที่ทุ่งนามากกว่าค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังเดินไปที่หนองไผ่นะคะ เอาจริงๆ ความหมายของคำว่าหนองไผ่แปลว่าอะไรเราไม่เข้าใจจริงๆค่ะ แต่ถ้าจะให้เราแปลที่นี่มีหนองน้ำก็น่าจะเรียกว่าเป็นหนอง แต่ก็แปลกใจอยู่ดี ต้นไผ่อยู่ไหน นั่นก็คือที่มาว่าทำไมเราถึงไม่เข้าใจความหมายของคำว่าหนองไผ่ ก็ถูกเรียกที่นี่ต่อๆกันมาตั้งแต่รุ่นตาและยายแล้วค่ะ แต่ลูกหลานของตายายทุกคนนะคะ จะเข้าใจกันดีว่า ถ้าเราพูดว่าหนองไผ่ทุกคนจะเข้าใจเลยค่ะว่าคือที่นี่ แปลกนะคะ เราย้ายออกจากที่นี่ไปตั้งแต่อยู่ม.1 เรียนหนังสือ ซื้อบ้าน ตั้งรกรากอยู่ที่อื่น แต่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะ ว่าจะได้ย้ายกลับมาอยู่ที่นี่อีก แต่จะเรียกว่าย้ายกลับมาเลยก็ไม่ถูกนะคะ เพราะปัจจุบันพวกเราก็ยังอาศัยอยู่ในเมืองและทำงาน และยังไม่มีแผนที่จะย้ายออกมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ แต่ก็อาจจะกลับมาเที่ยว กลับมาพักผ่อนบ้างถ้ามีเวลาค่ะ แต่นั่นแหละค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่อาศัยที่นี่ได้ไม่นาน แต่เราก็รู้สึกว่าผูกพันกับที่นี่มากๆเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่คือบ้านเกิดของเราเลยไหมคะ ก็เลยผูกพันกันมา กลับมาที่นี่ทีไรนะคะ เรารู้สึกปลอดภัยมากๆเลยค่ะ ไม่เพียงแค่เรานะคะที่รู้สึกปลอดภัย กับสามีเราเองที่เป็นชาวต่างชาติ ก็ชอบที่นี่และผูกพันกับที่นี่ อยากมาเที่ยวที่นี่ทุกครั้งที่มีเวลาค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชอบคลิปนี้ และเป็นกำลังใจให้พวกเรามาโดยตลอดเลยค่ะ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ